เกษตรกรเฮ ธกสเปิดเก้าสินค้าเกษตรเดือนเมษายนราคาพุ่ง ข้าวเปลือกเจ้าน้ำตาลทรายมันสำปะหลัง เฮข้าวเปลือกเหนียวราคาลดลง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันเสาร์ที่สองเมษายน กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีจากทางธกสมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ เกษตรกรเฮ ธกสเปิดข้าวสินค้าเกษตรเดือนเมษายน ราคาพุ่งข้าวเปลือกเจ้าน้ำตาลทรายดิบมันสำปะหลังมาวินเว้นข้าวเปลือกเหนียวราคาลด ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมธกสเผยในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาสินค้าส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากรัฐบาลเริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลสงกรานต์และราคาน้ำมันดิบที่ยังเพิ่มสูงขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน สินค้าที่มีแนวโน้มราคาสูงขึ้นได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าน้ำตาลทรายดิบมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันยางพาราดิบชั้นสามกุ้งแวนนาไมสุกรและโคเนื้อ ยกเว้นข้าวเปลือกเหนียวที่มีแนวโน้มราคาปรับลดลง นายสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเปิดเผยว่า ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมธกสคาดการณ์ ราคาสินค้าเกษตรในเดือนเมษายน สินค้าเกษตรส่วนใหญ่มีแนวโน้มราคาปรับตัวสูงขึ้น ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดสามสอง ถึง เจ็ดจุดหกห้า เนื่องจากความต้องการจากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ไทยสามารถส่งออกข้าวได้มากขึ้นข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถึง แปดพันสองร้อยสี่สิบ บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดแปดหก ถึง หนึ่งจุดสามแปด เนื่องจากราคาน้ำมันดิบเพิ่มและความกังวลในค่าระวางเรือที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากเดิม น้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์ก สิบเก้าจุดสามแปด ถึง สิบเก้าจุดสี่หก เซนต์ต่อปอนด์ หรือ สิบสี่จุดสามสาม ถึง สิบสี่จุดสามเก้า บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า จากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนรัสเซีย ทำให้ราคาน้ำมันดิบสูง ส่งผลให้บราซิลเพิ่มสัดส่วนการนำอ้อยไปตลาดเอทานอลจากเดิมที่เคยผลิตเอทานอล ที่ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สอง ได้ปรับส่วนไปผลิตเอทานอล ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านอินเดียได้เพิ่มการส่งออกน้ำตาลกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านตัน จากเดิม หก ล้านตัน จึงส่งผลให้ราคาน้ำตาลทราย ไม่ปรับเพิ่มมากนัก ส่วนมันสำปะหลังราคา สองจุดสามหนึ่ง ถึง สองจุดสี่ศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดสี่สาม ถึง สี่จุดสามห้า เนื่องจากราคาพลังงานปรับตัวขึ้น ควบคู่กับความต้องการตลาดที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคา เก้าจุดศูนย์ห้า ถึง เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดสองสาม ถึง ศูนย์จุดเก้าสาม เนื่องจากในช่วงเก็บเกี่ยวเป็นช่วงฤดูแล้ง ทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย ซึ่งตรงข้ามกับความต้องการตลาดที่ต้องการข้าวโพดไปใช้ในวัตถุดิบทดแทนการผลิตอาหารสัตว์ ปาล์มน้ำมันราคา เก้าจุดหกหก ถึง สิบเอ็ดจุดแปดหก บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดแปดสาม ถึง ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้า จากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนทำให้ปุ๋ยขาดแคลนในตลาดโลก และผู้ส่งออกหลักอย่างประเทศจีนลดการส่งออกปุ๋ยเคมีทำให้ราคาปุ๋ยเพิ่มขึ้นกว่าสองเท่า รวมถึงราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ราคาปาล์มน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น ยางแผ่นดิบชั้นสาม ราคา หกสิบสามจุดสองหนึ่ง ถึง หกสิบสี่จุดสามเก้า บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ สี่จุดสี่แปด ถึง หกจุดสี่สาม เนื่องจากราคายางสังเคราะห์ที่เพิ่มขึ้นจากสถานการณ์ความขัดแย้ง ระหว่างประเทศ ประกอบกับผลผลิตยางพาราของไทยลดลง ในฤดูกาลปิดกรีดยาง อีกทั้งปัญหาโรคใบร่วงชนิดใหม่ในประเทศผู้ผลิตยางพาราที่สำคัญของโลกได้แก่ไทย อินโดนีเซีย และเวียดนาม กุ้งขาวแวนนาไมราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหกสี่ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสาม บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ห หนึ่งจุดห้าแปด ถึง สองจุดเก้าห้า เนื่องจากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า และกำลังจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ทำให้ประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น ส่งผลให้ความต้องการบริโภคกุ้งในประเทศสูงขึ้น นอกจากนี้เงินบาทยังมีแนวโน้มอ่อนค่าทำให้ไทยสามารถส่งออกกุ้งไปยังประเทศคู่ค้าได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย สุกรราคา แปดสิบแปดจุดเจ็ดเก้า ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ถึง สามจุดแปดเจ็ด เนื่องจากความต้องการบริโภคสุกรเพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์และเซ็งเม้งประกอบกับต้นทุนค่าอาหารสัตว์และค่าขนส่งสุกรที่ปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้ราคาสุกรยังมีทิศทางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โคเนื้อราคา หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดห้าสี่ ถึง สิบจุดหกศูนย์ เนื่องจากในเดือนเมษายนเป็นช่วงที่ประชาชนเดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างโรงแรม ห้างสรรพสินค้า และร้านอาหารคึกคักมากขึ้น ความต้องการบริโภคเนื้อโคปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ด้านสินค้าเกษตรที่มีแนวโน้มราคาปรับตัวลดลงได้แก่ ข้าวเปลือกเหนียวราคา แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดพันเก้าร้อยหนึ่ง บาทต่อตัน ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์หก ถึง หนึ่งจุดสามเก้า เนื่องจากผลผลิตข้าวเหนียวนาปลังออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ ส่งผลให้ราคาปรับตัวลดลงเล็กน้อย ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ จงโชคดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ